อ๋อดอกเบี้ยเพิ่นงามเลย จักบาทครับเพิ่นขายยังไงนี่ มีหมากหน่อยมานำตัวนี้ <laughs> โอ้ ดอกมัน ตอนนี้มัดละสิบบ่ครับเนี่ย อืม สิบบาทสิบบาทครับดอกฟักทอง เอาไปแกงไปออมครับ
เก้าบาทเก้าบาทค่ะ
เก้าบาทเก้าบาทมันหยังน้อยเก้าบาท
อันมั่นค่ะกะหล่ำนี่สิบบาทค่ะ
กะหล่ำหัวละสิบบาท
หัวละสิบบาทค่ะ
หัวละสิบบาทนะครับพี่น้องครับ กะหล่ำมันโลละเก้าบาท
บ่เป็นแม่บ่เป็นมันแก้วของไง
มันแก้วแม่น้ำโขงงามๆเลย
ค่ะ
ห่านไอเลี่ยนลูกข้างทางเราก็ขายดีคือเก่าแล้วครับ บ่ได้ไปคุ้มค่ำบ่มื้อนี้ ไปอยู่ ห่านลูกชิ้นไอเลี่ยนครับอยู่ทาง เข้าประตู ฝั่งทิศเหนือครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมารอเบิ่งสีสันบรรยากาศตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ไปเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งบรรยากาศแนวขายแนวขายนำกันครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศอากาศเย็นๆครับมื้อนี้สิบหกองศาครับ แต่ว่าก็หนาวแน่อยู่เพราะว่าหมอกมันลงแห้งครับ ไปเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งของขายนำกันครับ โอ้อากาศหนาว มื้อนี้ตลาดมันจะเป็นโล่งๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีงานประจำปีอยู่วัด พระเจ้าใหญ่บ้านคุ้มค่ำครับตลาดก็เลยจะเป็นโล่งๆในจังหน่อย อ๋อทางนี้ดอกบักจัง นี่ดอกบักสังในบักขามของนั่น <laughs> ของสูงครับ ดอกสังหลายๆนะครับพี่น้องครับ เอาไปสุบ ช่วงนี้มันมีงานประจำปีวัดพระเจ้าใหญ่คุ้มคำครับก็เลยจะเป็น เงียบๆบ่คึกคักคือเก่าปานใด ซอยจะเป็นซอยของบ้านครับของบ้านอาหารตามฤดูกาลทางนี้ เขียดอีโม่ เขียดโม่
โม่
<laughs> เขียดโม่แมงสอน ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลจะอยู่ฝั่งทางนี้เด้อครับ ซอยติดถนนเลยครับทางนี้ ขายหมูแดงไหม ไข่มดแดงเพิ่นคือตรงงามนะทาง ไข่มดแดงไข่มดแดงเพิ่นขายตัวใดครับ ห้าสิบบาทอ๋อ งามเนาะครับเนาะ กำลังตรงเลย
ขายของอยู่สามอาทิตย์ก็บ่ได้เงินไปบาทแค่นี้
ไข่ตรงหลายแล้วครับพี่น้องครับ
กูข้ามมือเดียวเบิดสองพัน
<laughs> โอ้ของกินบ้านอาหารตามฤดูฤดูกาลจะอยู่แถวนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเขียด เขียดอีโม เขียดโม่เขียดบ้าน เขียดบ้านครับท่านนี้เขียดบ้านเขียดห้าเอง
กระเดาแสบ
ทางนี้ของอีแม่ขายแกนคูน
อ่านผักกระเดาแสบ
อืมผักกระเดาเสียบก็มีแมว หลายอย่างอยู่นะครับพี่น้องหลายอย่างหลายแนวอยู่ทางนี้หอยจุบครับ หอยจุบหอยขมผักดังขม ออนซ่อนดอกบักสังเนี่ยคุณนะ มาหลายนะครับดอกสังช่วงนี้ ของกินบ้านเฮาดอกสังเอาไปซุป ซุปดอกสังครับผมบ่เคยกินแต่ว่าเมื่อได้ชิมนะครับชิมเทื่อนึงแซ่บๆเด้อครับ อืมทางนี้จะเป็นปลาปลาเนื้ออ่อน ปลาขาว ปลาขาวปลาย่อนปลารดครับทางนี้ครับ ปลา มื้อนี้บ่บ่หนาปานใดครับพี่น้องครับเป็นบางๆตาจักหน่อยเพราะว่าพุ่นล่ะ เพิ่นมีงานประจำปีอยู่วัดพระเจ้าใหญ่บุญคุ้มคำแม่ค้าเพิ่นก็จะไปทางพุ่นนำแหน่เนาะครับ สายนี้จะเป็นถั่วลิสง มาแต่ทางบ้านสงขอน มันเขียวเก้าบาทในถั่วดินสี่สิบ โลละสี่สิบครับพี่น้องครับ โอ้ปลาตอง ปลาตองปลาตองบ้านเฮาเด้อครับแบบนี้บ่แม่นปลาตองไก่นะครับปลาตองบ้าน
สามร้อยเอาหลดค่ะ
แม่ค้ากำลังคั่วปลาสวย อากาศเย็นๆครับมื้อนี้บ่าวต้นกล้าไปเลาะทางไหนเนาะมื้อนี้เนาะ ปลา ปลาบูปลาบูปลาสูด ปลากระสูบครับเป็นปลาหนองธรรมชาติบ้านเฮาครับท่านนี้ครับ
แข็งแรง
สะเดาสะเดานี่แฮงงามนะครับสะเดาหลายๆช่วงนี้
แค่ชวนที่เสมอยังอยู่บ่ มื้อนี้หมอลำ ต้องเว้นบ่แล้วก็คือ ต้องเว้น โอ้ ลำยังเฮ้ย
นี่แม่บ่ได้ไปเที่ยวบุญคุ้มค่ำบ่แม่
โอ้ยแม่ไปบ่ได้ย่านเขาเหยียบพ่อไปบ่ได้
<laughs> แห่งวันเสาร์อาทิตย์แห่งคนหลายนะครับเนาะ
หลายคนแล้ว
แม่นเด็กน้อยนักเรียนแหน่หลาย
เหยียบพ่อเฮาติ
<laughs>
เด้อดาราที่เขาสิเหยียบเขาจะพัฒสมโพธิบ้านไหน
<laughs> จังหวะครับเพิ่นมาแต่บ้านใดบุเห็นมาแต่ทางพุ่นเพิ่นมาจอดตลอด
ปากแซงเพราะว่ามือก่อนน่ะนะ
อืม บักหอยจูบครับหอยจูบ งามๆหอยบ้านเฮาหอยงามๆนะครับซอยของปลามุมของปลาจะเป็นทางนี้นะครับพี่น้องครับ
เที่ยวยากไปยากคนหลาย
แต่ว่ามื้อนี้จะเป็น บางๆจังหน่อยเนาะครับเนาะ คนซื้อก็บางๆตาจังหน่อยครับทั้ง
นี่แน่เนื้ออันเดียวนี่ถ้าตังอันนี้ได้นี่พิเศษได้นี่
เช้านี่แหละครับของป่าของบ้านอาหารตามฤดูกาลจะอยู่ทางนี้ ปูนางามๆคือเก่า
เสือเด้อค่ะเด้อสิบบาทที่แม่สิบบาท
ปลาตอง ครับปลาตองพี่น้อง
นี่ก็ซ่าบาทเด้อ มักแพงมักแพง
ปลาเพิ่นขายจังไดครับปลา
ฮะ
ปลาเพิ่นขายถุงจักบาท
ปลา ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท ปลาตอง
จังหวะกันนี่ สิบบาทจ้า
ปลาตองปลาบู
สิบบาท สิบบาทเสือสิบบาทเด้อค่ะเด้อ
อ๋อ เออเป็นปลาน้ำน้ำเขื่อนแถวบ้านเขื่อนเนาะครับเนาะปลาผม กบก็มานะครับกบนาครับ ซอยของบ้านอาหารตามฤดูกาลก็ถือว่า
สิบบาทจ้ะ
ก็ยังคึกคักคือเก่าครับซอยทางนี้ครับ
คนมีบุญตัวเห็นผี
แต่ว่าก็เงียบไป กว่าช่วงนั้นจักหน่อยนี่ครับ แต่ยังถือว่าคึกคักคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ มันเป็นของบ้าน มันหายากแหน่จักหน่อยนะครับ ไป ผมบ่ค่อยได้เน้นราคาเด้อครับมื้อนี้เน้นเก็บบรรยากาศคือเก่า ราคาก็จะถามให้เป็นบางอย่างเนาะครับเนาะ ไข่มดแดงก็กำลังงามเด้อครับพี่น้องช่วงนี้ จักหน่อยถ้ามันเซาลมเซาหนาวนี่แฮ่งคักเลยครับ โอ้ยสอนผักทั้ง
แม่ว่าก็จะ
ทางนี้บักหวาย <laughs> แม่ได้บักหวายมาขายมื้อนี้ ได้หยังแหน่ครับมื้อนี้เขียด
มื้อนี้เขียดกับปังปังคือเก่า
อ๋อเขียดครับผม เขียดอีหมอไปหาเองบ่นี่เขียด
เออหาเอง
อืม
เขียดบ้านอีเติงเขียดบ้าน
เขียดบ้านเฮา <laughs> ไปงัดไงบ่หรือแนวใด ขุด
เฟื่องเฟื่อง
โอ้ไปเคลียร์เฟืองคือเก่า
เรียกซื้อมาให้ป้า
อืมบักหอยบักหอย
แกยาก
หอยกาบ แม่มันไปขัวบ่บักหอยอันนี้ขัวโอ้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
บักหอยกาบตะกี้ผมก็มาหามันเสียบเสียบอยู่น้ำดินทราย
เสียไปเสียเอาเขาง่ายคือกันแล้ว
<laughs> ไปสัวเอาครับมันเข้าไง
กับเขา
อืม บักหอยกาบครับพี่น้องครับทุกเมื่อมันบ่ค่อยอยากมีแล้วล่ะ
นี่แหละ
เอาไปผัดแซ่บๆนะครับ มีผักดังขม บักหอยกาบครับหายากแหน่จักหน่อยบักหอยกาบทุกมื้อ
เข้มเนื้อบักขามเปียกจ้าห้าสิบบาท
ทางนี้ปลาดุกนาครับ ปลาดุกนาบักหอยจุบ
อยู่ทางไหนนี่
เอ้าก็บ่ได้นั่งอยู่พุ่น
แล้วแต่มองได้ว่างเสียบไปเลย
แต่แต่มองได้ว่าง
ได้ว่าง
ไปเปิดน้ำเฟืองสมอครับเขียนนี่ไหม
ใส่เปิดน้ำเพื่อ
โอ้ว่าแม่นไปหางัดไง
ว่าว่าว่า
เขียดอีหมอบานเฮาครับพี่น้องครับ
นี่
อืม ถุงห้าสิบบ่เขียด
ถุงละห้าสิบ
ห้าสิบบาทเด้อครับ ทีละเลาะมาทางพี่เด้อพี่เพิ่นมานั่งอยู่มุมอยู่แจ๋นั่นครับ ของกินบ้านเฮา
ทอดเจ้าบาท
บรรยากาศยามเช้าๆครับ ทางนี้หน่อไม้สดๆครับ เพิ่นขายเป็นกิโลบ่ครับหน่อไม้
โลละหกสิบบาทค่ะ
โลละหกสิบบาทนะครับหน่อไม้สดๆเลยครับ
หกสิบบาทนี่แหละ
อยู่ข้างดอกบักอื้อพอดี แกงใส่ดอกบักอื้อครับหน่อไม้สดๆครับ หน่อไม้โลละหกสิบบาท ป๊าดพอเด็ดไปนะ เลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับทางนี้ก็จะเป็นบักหอย เป็นหอยเป็นเขียดแล้วครับเขียดที่หม้อไหลนะครับพี่น้องครับทางนี้ครับ บ่ค่อยได้ถามราคาให้เพราะว่าราคาส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดเป็นถุงนะครับถุงละห้าสิบบาทไปเลย ห่านขายปลาครับทางนี้ ปลาเนิลปลาช่อน ปลาเนิลปลาคอปลาดุกครับ เผาแล้วก็มี
ค้าหลายๆอย่างมาบริการท่านไม่ว่า
ปลาสุกก็มี
น้ำยาล้างจานก็สิบบาทน้ำยาล้างห้องน้ำ
ตลาดเป็นบางๆนะครับพี่น้องทางนี้นะ เจ้าได้หยังมานั่น ซื้อแมงดาได้ไหมแมว จักบาทแมงดา อ๋อคู่ละสามสิบบาท แมงดา เดี๋ยวเอาคู่หนึ่งบ่ ไปตำใส่แก้วพอดีเนาะ มีแมงดาไม่เขียดีหมอครับได้มีแม่คือเก่าของป่าอาหารตามฤดูกาล
ร้อยสี่
หมูไหม
ปลาดุกเนื้อปลาดุกไม้เดียวมันมีแต่ปลาคอปลาดุกไม่หา
อีพออีแม่หนูตัวนี้
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะมันนะ
มา
ปลารสงามๆปลาหย่อนแล้วคือตัวงามตัวใหญ่ครับ งามเนาะ ปิ้งแล้ว
คือว่ากูถือมา
ปลาหย่อนงามๆครับตัวบักง่าย จานหน่อยหาสิบจานหน่อยลอยนะครับ
ไม่ได้ยังสมัคร
งาม มีปลาหย่อน หอยจุบ <laughs> เกือบ เกือบบ่ได้มาตลาดแล้วนะ เจ้าเขาแม่เราครับอาหารสำเร็จแล้วนี่ เจ้าเขาแสบประจำตลาด
บ่แพงนะคะขายถึง
ขายถึกๆครับ
ขายถึงๆเลยค่ะ
เอายังก็ได้ผมกินไข่พะโล้น้ำลูกก็ได้ หลายอย่างนะครับเจ้าเขา หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับพี่น้องครับมาเลือกเบิ่งเอา
ลาบเป็ดค่ะ
ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ครับ ใหม่ๆฮ้อนๆเลย
เด้อบ่แพงค่ะ
ขายบ่แพงครับพี่น้องครับแวะมาซอยทางนี้มุมทางนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งบรรยากาศทางที่น้ำกันครับ
ว่าหมกไก่บ่ค่ะ
หมกไก่บ่ทันเอาครับมื้อนี้เพิ่นแม่บ้านเพิ่นได้แนวกินละ <laughs> หมกไก่แซ่บอยู่มุมทางนี้เด้อครับ
สิบบาทจ้าสิบบาท
หมกละสิบบาทสิบบาท
ไก่มกละใหม่จ้า
หมกไก่
ไก่มันใหม่
กับขนมแล้วแต่เจ้าสิเอามา
เจ๊กล้วยหอมแซ่บ
นั่นล่ะที่ข้อยว่าสิแซ่บเหมือน
สิบบาท
จักไผลอยกินของข่อย
แซ่บเด้
สงสัยลูกละมั้งเหมือนขนม
มันบ่หวานโพด
เอาละ
มัน
เอาอยู่ขนม
เอาจักอันคะ
เอาสองอัน สองอันเด้อเจ้าอยากอยู่บ่หมกไก่นะ แต่ว่าเขามีแนวกิน
หมกไก่นี่
ไป มีมีใบหยัง
หมกไก่เอาอยู่บ่คะ
เอาบ่
เอาหมกหนึ่งก็ได้
หมกไก่หมกละสิบบาทนะครับ หมกไก่ดอกสะเดาแต่ว่าขนมเราแซ่บๆเด้อ มันนิ่มๆดีพอดีบ่หวานแห้งนะ พอดีแซ่บ ไก่ย่างไก่บ้านนี่บ่ ไก่บ้าน ไม่ละจักบาทก่อนแม่
ไม่ละร้อยก็ไม่ละร้อยสามสิบ
ไม่ละร้อยกับร้อยสามสิบ ไก่บ้านย่าง สีสันเป็นตาแซ่บขนาด <laughs> เห็นต้นบ่ ย่างทางไหน ขายต้นนะ
น้องงัวน้องงัว
เพื่อว่าบ่
โอ้ยน้องงัวกับมาตะบาน
มีแมงดาอยู่นี่ก็มีด้วย
จักบาทละนี่
แมงดาอีแม่แล้วก็มี
จักบาทละ ถุงละร้อยแมงดาสามสิบ
แมงดาสามสิบคือกันตัวผู้เด้ตัวน้อยๆมันจังหอม แมงดาสามสิบบาทมีแมงดามีแมงซ้อนมีปูนาครับ
เอียงนี่ แม่งอันนี้ล่ะ
ของแสบออมหนองงัว
บ่มื้อนี้บ่มี
ขนาด เอาทีละนี่เดี๋ยวนี่ขนาดงามๆ แม่บ้านอยากได้แมงดาอีกแล้วบ่
แมงดาแมงดา
<laughs> จักบาทนะ จะบ่เห็นหนีเว้ยจะย่างไป <laughs> จัก
อันละสิบบาท
สิบบาทปาดมาดบักใหญ่สิบบาท
โอนสิบบาท
ขนาดคนละสิบบาท สิบบาททุกรายการครับแถวนั้น
แม่นอันละสิบบาท
ผักกันจอง ก็สิบบาท นี่เลยนะครับเพิ่นมักเนี่ยซั่วข้าวปุ้นนะ <laughs> จังว่าเพิ่นเลือกผักไปกินกับซั่วข้าวปุ้นนะ ของกินบานๆอาหารตามฤดูกาลไหลนะครับทางนี้เป็นปลา ห่านพ่อโซปลาเขื่อน คือเก่าครับมาคือเก่า ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ ปลาปาก ปลาตอง แต่ว่าสิเบิดแล้วครับผมมาบ่ทันนะ ทางนี้เป็นพวกปลาสอยปลาปากปากหางแดงปากม่วงครับ โลละร้อยที่เพิ่นแลแล้ว ถุงละสิบบาทสิบบาทครับพี่น้องครับท่านนี้บักพริกบักเขือ โอ้ ห่าน แม่หล่อนครับท่านนี้บักขามหวาน สามพันโบก
ร้อยเศร้า
โลละร้อยสาวท่านนะครับพี่น้องครับโอ้ ทางนี้เป็นปลาแม่น้ำโขงครับเข้ายากแน่นอนคุณนะ เรื่องลูกค้าเพิ่น หน้าแน่นคือเก่าครับ นี่ อ่าเพิ่นมีปลาตอง ปลาตองปลาปากม่วง ตัวใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดเหลียวปลาหยังบุตัวใหญ่ๆเอ้า เอาหยังครับอาจารย์สวัสดีครับ
มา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 
เอาเอาเอาครับ ผมก็เลาะไปจังซี่ละงานครับ ว่าแม่นไผครับโอ้อาจารย์ อาจารย์กับลูกศิษย์มาหัวกัน อาจารย์กำลังเรียกปลาอยู่เอาไปเฮ็ดจังไดกินครับเนี่ย ไปปิ้งอ๋อ ปิ้งกับข้าวบ่ครับหรือปิ้งแก้ม นะครับมาทางพี่จะเป็นร้านแม่น้อมนะครับร้านแม่น้อมของปลาปลาแม่น้ำโขงครับ ทางลูกค้าเพิ่น หลายคือเก่าครับ ลูกค้าร้านแม่น้อมเพิ่นมีของปลาปลาแม่น้ำโขง ที่แม่เอาเอาผู้บ่แม่ แม่หาผู้ไปเขี่ยว ของปลาปลาแม่น้ำโขงครับอาหารตามฤดูกาลจะอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเวียนมาทางหลังครับเขาทางหน้าบ่ได้มื้อนี้แม่น้อมแม่น้อมบ่มาครับมีแต่ลูกสาวเพิ่นมาครับ
โลละโลละ โลละร้อยห้าสิบบาท
อ๋อเป็นปลาไหม
ตัวน้อยเนี่ยเอื้อนปลาจอกตัวใหญ่ขึ้นมาเอื้อนปลาจอก ใหญ่ขึ้นไปอีกเอื้อนปลากะละมัง
ปลากระมังกระมาปะ หัวปลาบึก อ๋อปลาบึกโตมันอยู่ไสล่ะบัดนี้ โอ้โตมันเพิ่นแล่แล้วแล้วครับพี่น้องครับ
เท่าไหร่ก็หัวตัวนี้ ขายเป็นลูกหรือขายเป็นหัว
เอาสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบหัวใหญ่ๆหัวปลาบึกใหญ่
เอาไปต้มยำกัน
แค่เครื่องแล้วคนละเครื่องแล้วจังเสียได้ หย่อนแสงแม่จังหน่อยนะครับฮะ
เอาอยู่บ่
เอาไปเฮ็ดยังไงล่ะ
เขาจะไปยังกินจะไปต้มยำ
ไปต้มยำลงหม้อบ่ลงตรงนั้น
เอาโอ้ยไปจีบไปลงเบิดหม้อเนาะ
เอาลงเบิดหัว ลงหม้อบ่ได้เด้อ
ไอ้ไปลงเบิดหม้อ
ลูกค้าเพิ่นหลายคือเก่าเด้อครับอ่า เบาต้นกล้าครับพี่ทั้งพี่
สบายดีครับผม
สองวิธีบ้านนา
สุดที่มันซื้อมามันเพื่อไม่
น่ะ <laughs> มีพญามาพร้อมมา แน่นอนดี
พญากระเทือน หัวปลาบึกนี่นะผมว่าสิเอาไปเอาไปต้มวะเนาะ
ต้มยำ ต้มยำก็แซ่บแล้วหัวปลาบึก สองร้อยห้าสิบ บรรยากาศเช้านะครับคือคักคือเก่าครับห่านแม่น้อมครับห่านใดบ่คือคัก ห่านแม่น้อมคือคักคือเก่า ห่านของป่าปลาน้ำโขงแม่น้อมนะครับ เช้าวันอาทิตย์ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์หลายคือเก่าครับเต็มมาตราคือเก่า มื้อนี้แม่น้อมเพิ่นบ่มามาแต่ลูกสาว เพิ่นครับปลาบึกเพิ่น นี่เป็นหัวปลาบึกใหญ่ครับพี่น้องครับ
ตัวนี้น้ำมูลแม่โลละร้อย
คือคักคือเก่าครับห่านแม่น้อมครับ